Good morning ในเช้าวันแรกในสหรัฐอเมริกานะคะ ตอนนี้ก็คือเหนื่อยมาก เพราะว่าเดินทางมาทั้งวัน ตื่นเช้ามาก็เลยทำการหาอะไรกินก่อน ซึ่งสิ่งที่เราได้ก็คือโจ๊กปลานั่นเอง และนี่ก็คือสภาพบ้านของเราก่อนที่น้องจะรกมากๆ ก่อนหน้านี้คือเป็นระเบียบมากจริงๆ และนี่ก็คือชาที่เราได้จากคุณแอนนี่ น้องคือชาจากพม่า ซึ่งอยากจะบอกว่าอร่อยมาก ถ้ามีโอกาสก็อยากจะกินอีกนะคะคุณแอนนี่
ชาของเหลือ <laughs> จากคนเช่าคนแรก หมดอายุหรือยังอุ๊ยหมด25 ว้าย
และ plan สำหรับวันนี้ก็คือการไป orientation ซึ่งนับเป็น day one แล้วก็เลยทำการกินอะไรรองท้องไปก่อน
ไม่แล้วพอมีมุงลวดอ่ะ ก็คือน้องไม่โฟกัสไง
ใช่
จึ๊บ
แกเราเหมือนอยู่หมู่บ้านคนมีตังค์เลย
ใช่ไหม ทำไมเขาทำบ้านได้ดีขนาดนี้อ่ะ
เนาะมันใช่บ้านของเด็กมือ
และถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าหาอะไรกินรองท้องไปก่อนแต่ในเมื่อเราเป็นคนไทย และนี่ก็คืออาหารเช้าของเราค่ะ
สู้ๆทุกคน
I see. Okay. Did you have good sleep?
Yeah.
I see. Did you already jump into pool? No?
No.
No, not yet.
It's so hot. You can in the morning just jump.
นี่อะไรอ่ะ เอา
So all these hotels are situated on the beach.
Wow.
So behind them there is sand, white sand, white.
Wow. Currently
See.
Let's see.
Here.
Wow.
Wow.
จริงด้วย This has two colors. Amazing.
50.
Wow, oh my god.
Oh, look, look.
Whoa.
People are swimming there. The waves are.
และนี่ก็คือการ orientation ของเรานะคะ ซึ่งเราสามารถถ่ายมาได้แค่นี้เพราะว่าที่เหลือเรายุ่งกับการกรอกเอกสารวุ่นวายต่างๆเต็มไปหมด
Hello ตอนนี้กำลังเดินไปวอลมาร์ทนะคะ รถเพิ่งมา drop
Good morning เช้า day 2 ของการมาอยู่ที่อเมริกานะคะ วันนี้นับเป็น orientation day 2 ซึ่ง day 2 จริงหรือเปล่า เป็น orientation จริงหรือเปล่า ก็ต้องมาดูกันว่าเราจะได้กลับบ้านกันกี่โมง ตอนนี้ก็คือสภาพคนที่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ไม่รู้ว่าจะได้กลับบ้านตอนไหน และไม่รู้ว่าจะได้ทำงานตำแหน่งอะไร ซึ่งการไปทำงานในแต่ละวันเนี่ย เราจะต้อง take shuttle จากที่พักเพื่อไปที่ทำงานแล้วเราก็ต้องข้ามน้ำข้ามทะเล เพื่อที่จะไปย่านที่เราทำงานอยู่นั่นเอง และนี่ก็คือเรากำลังเดินทางเข้าสู่ย่านที่เราทำงาน มันเขาเรียกว่าย่าน 30A อะซึ่งก็เป็นย่านคนรวยนั่นแหละเป็นย่าน
Is European one, like Italy, Spain, Greece.
ในอเมริกาที่ จะออกแนวยุโรปหน่อยๆ
It's not American way. America, they don't have taste.
No way.
และในที่สุดเราก็เลิกงานแล้วตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง1 ทุ่มอะแล้วเราก็ได้อาหารกลับมาหนึ่งอย่างเป็นอาหารแบบสำหรับ trainee และนี่ก็คือกำลังรอคนเขาไปส่งที่พัก จริงๆ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในที่พักของคนที่ทำงานให้กับบริษัทนี้ ซึ่งก็สวยดี แต่เรารู้สึกว่าที่พักของเราสวยกว่า แล้วก็สะดวกสบายมากกว่า เพราะว่าใกล้วอลมาร์ทและความ Florida ฟลอริใจใดๆ ก็คืออากาศแปรปรวนเป็นที่หนึ่ง ช่วงแรกที่มาก็คือฝนตกแบบฉ่ำและลมแบบลมสุดยอด อย่างในคลิปนี้ก็คือเป็นลมหนาวค่ะทุกคน ซึ่งงงมาก Florida หนาว อย่างในคลิปเนี้ยคืออากาศประมาณ 10 กว่าองศา ไม่เกิน 20 องศา ในขณะที่เราไม่มีเสื้อกันหนาวเลย และนี่ก็คือสภาพคนที่ต้องยืนวันละ 7-8 ชั่วโมง เราก็มีหน้าที่ยิ้มและสู้ต่อไป เบื่อๆก็ทำอะไรไม่ได้ นั่งก็ไม่ได้ ยืนอย่างเดียวเท่านั้น และนี่ก็คือเพื่อนชาวเอกวาดอร์กับการกินต้มยำครั้งแรกของเขา มาดู reaction กันว่านางจะเป็นยังไง
Guys, it's spicy.
Yeah, it's spicy.
Guys, it's spicy.
Oh god, are you okay?
You okay? Yeah, I am, I am.
Okay.
But it is spicy.
อุ๊ยฉ่ำอ่ะ
I love it.
อ๋อ
We look so good.
Oh god.
Two, three.
So cute.
You should take some.
และความ Florida ก็คือถ้าไม่มาหาดก็เปรียบเสมือนว่ามาไม่ถึง Florida นี่ก็คือหาดที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรา ซึ่งสามารถเดินมาได้ แต่การมาหาดในครั้งนี้เราไม่ได้เตรียมชุดว่ายน้ำมาด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยนั่งชิลริมชายหาดและกินคุกกี้จากที่ทำงาน และหาดนี้มีชื่อว่า Dog Beach เพราะฉะนั้นน้องหมาก็สามารถเข้ามาวิ่งเล่นได้นะฮะ ดีมากเลย
Where's Kitty?
Oh my god, guys.
โอเค วาร์ปกลับมาสถานที่ใกล้ที่ทำงานนี่ก็คือเรากำลังนั่งอยู่หน้าร้านไอศครีมชื่อว่าร้านคิวินส์ จริงๆช่วงเนี้ยเป็นช่วงของเทศกาลฮาร์เลย์ก็เลยจะมีรถฮาร์เลย์เต็มไปหมดเลย ซึ่งไม่ใช่แค่ 10-20 คัน แต่เป็นแบบเป็นร้อยคัน และเป็นจัดเป็นงานคอนเสิร์ต มีดนตรี มีรถฮาร์เลย์ต่างๆ และนี่ก็คือโรงแรมแถวๆที่พักเราที่แบบรถฮาร์เลย์เต็มเลย
Good morning และนี่ก็คือ one day off ของเรา ก็คือวันนี้ไปทำ SSN ไม่เหลืออะไร อากาศวันนี้ฝนจะตก ตกแบบตก 100%แน่นอน ไม่รู้
ก็อย่างที่เราพูดไปว่า plan สำหรับวันนี้ก็คือการไปทำ SSN ซึ่งนี่เราก็กำลังจะเดินทางไปทำ SSN
แล้วแม่นางอะเป็นครู
จริงไหม
และเราก็ได้ทำการข้ามสะพานเข้าไปในเมืองสักที จริงๆที่ที่เราอยู่อ่ะคือมันไม่ใช่เป็นตัวเมืองนะ แต่มันเป็นแบบเลี่ยงเมืองอีกที อันนี้ก็คือกำลังจะข้ามสะพานไปแล้วทุกคน คือการเดินทางไปทำ SSN ก็ค่อนข้างที่จะไกลอยู่นิดนึง
ง่วง
ซึ่งขั้นตอนในการทำ SSN ก็คือเราจะต้องกรอกใบข้างหลังเขาเรียกว่า SS5 จะมีอยู่ในเว็บไซต์ของ SSN เลย พอเราเข้ามาแล้วเราก็ไปกดบัตรคิว และนี่ก็คือเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้ก็รอรับ SSN ประมาณ 2 สัปดาห์ แล้วบริษัทก็จะเอามาให้
Go.
นี่น่ารักว่ะเกิดมาแค่พุ่มเดียวด้วยนะ พุ่มเดียว
ไหนพาลูกสาวมาธนาคารค่ะ อะไรนะ พาลูกสาวมาธนาคาร